วันนี้มาพูดคุยกับอาจารย์อับดุลอาวันสิดิผู้เชี่ยวชาญด้านตุรกีศึกษานะครับกับประเด็นแหละครับตุรกีกับซีเรียยุคใหม่จะมีผลกระทบอย่างไรเกิดขึ้นบ้างอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์ครับ ประมาณสิบแปดเดือนถัดจากนี้ไปนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เขาบอกว่าจะเป็นช่วงของ transition การเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกรัฐบาลใหม่หรือว่าการร่างรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆนานาเรื่องของการเปิดพื้นที่เปิดกว้างยอมรับ กลุ่มชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆความเชื่อต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม พอพูดแบบนี้ปุ๊บหนึ่งในกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญตลอดช่วงสงครามกลางเมืองในซีเรียมาก็คือกลุ่มชาวเคิร์ดแล้วก็น่าจะเป็นหนามยอกอกของตุรกีมาโดยโดยตลอดนะครับเคิร์ดในซีเรียเคิร์ดในตุรกีมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรแล้วจะส่งผลกระทบกับความมั่นคงของตุรกีมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อคือลำดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า ชาวเคิร์ดเนี่ยไม่ใช่ ปัญหาของประเทศ ตุรกีนะครับ
ครับ
เอ่อ ชาวเคิร์ดเนี่ย มีจำนวนเยอะมากในประเทศตุรกีแล้วก็ไม่ใช่คนส่วนน้อย ของประเทศตุรกี
ครับ
แต่ว่า ชาวเคิร์ดเนี่ยเอ่อไม่ใช่คน ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีจำเอ่อเป็นคนส่วนน้อยที่แบบว่ามีจำนวนมาก
ครับ
หลายล้านหลายล้านคนนะครับในประเทศตุรกีซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
เอ่อมันจะแตกต่างกับชนกลุ่มน้อยเอ่อที่ เอ่อมันยังไงครับแต่ที่เราเข้าใจ
ครับเป็นเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีจำนวนมาก
ครับแล้วก็มีการผสมผสานอยู่ในตุรกีในเมืองใหญ่ๆมีเกือบทุกเมืองนะครับแล้วก็
ครับ
ในเมืองตะวันออกเนี่ยจำนวนของของตุรกีเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยซึ่งเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศตุรกีก็ เอ่อเป็นชาวเคิร์ดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ครับ
รัฐมนตรีจำนวนหนึ่ง ผู้บริหาร บริษัทเอกชนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นชาวเคิร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ชาวเคิร์ดเนี่ยที่จริงเนี่ยไม่ใช่ หนามที่ยอกอกประเทศตุรกีแต่ว่าคือองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของประเทศที่ตุรกีที่
อืม
มักจะ ยังไงอ่ะเป็น เป็นเรื่องที่ ยังไงครับเป็น มีปัญหาที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคก่อตั้งสาธารณรัฐนะครับ
ครับครับก็คือ ในในภาพรวมการจะไปบอกว่าเขาเป็นเป็นปัญหาหลักเป็นภัยความมั่นคงเนี่ยอาจจะเหมารวมหรือว่ารุนแรงเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือความเป็นเคิร์ดเนี่ย รัฐบาลตุรกีปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาความมั่นคง
ครับ
ของประเทศ
ครับ
คือที่ความตรงที่ความเป็นเคิร์ดนะครับ แล้วก็นโยบายของรัฐบาลหลังจากนี้ก็คิดว่าคงไม่มอง
ครับ
เป็นปัญหาความมั่นคงตรงที่ความเป็นเคิร์ดแต่ในเรื่องของที่เป็นปัญหาความมั่นคงที่ถูกมองก็คือเรื่องของปัญหาการก่อการร้ายครับ
อ่า ต้องเจาะไป ไม่ได้หมายถึงชาวเคิร์ดทั้งหมด แต่เป็นกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ด หรือที่ทางตุรกีเองชี้ชัดไปเลยว่าเนี่ยเป็นกลุ่ม อ่า เป็นกลุ่มก่อการร้ายชาวเคิร์ด
อ่าใช่ครับใช่ครับซึ่งอ่าซึ่งในในกลุ่มที่
ครับ
ทำในเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ย อาจจะไม่ใช่ เอ่อกลุ่มที่ยังไงครับเป็นชาวเคิร์ดทั้งหมดก็ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
อาจจะมีคนจากที่อื่นด้วยก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือว่าที่ตุรกีหมายถึงเนี่ยน่าจะหมายถึงการ กลุ่มก่อการร้ายที่มีการเรื่องของแบ่งแยกดินแดนของประเทศตุรกีครับ
อ่า ถ้า ถ้าพูดถึงการก่อเหตุวินาศกรรม การต้องการจะแบ่งแยกดินแดนไปมีเป็นพื้นที่ปกครองตนเองพิเศษเป็นเคอร์ดิสถานเหมือนที่มีในอิรักหรืออะไรแบบนี้ อันนี้เริ่มเป็นปัญหาเป็นภัยความมั่นคงแล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้มันมีความเชื่อมโยงกันมากน้อยแค่ไหนครับ ระหว่างเคิร์ดกลุ่มนี้ที่เรียกว่าเป็นก่อการร้ายเนี่ยกับเคิร์ดที่อยู่ในซีเรียอาจจะรวมไปถึงในอิรักแล้วก็อิหร่านด้วยมันมี connection กันไหมฮะ
เอ่อในในเชิงของความเป็นชนชาติเคิร์ดเนี่ยเขาเป็นชนชาติที่เก่าแก่ในตะวันออกกลางแล้วก็เขามีจำนวนประชากรค่อนข้างเยอะแต่ ในช่วงที่มีการแบ่งประเทศเนี่ยคือเขาไม่ได้ประเทศนะครับเขาอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
ของการแบ่งประเทศของหลายๆประเทศนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงวัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็กลมกลืนไปใน
ครับ
ประเทศหลายๆประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็เลย ก็เลยแบบว่าเอ่อมีความแตกต่างและก็ในขณะเดียวกันก็มีความสัมพันธ์ร่วมกันที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ
ครับ ทีนี้ความอยากจะ แบ่งแยกดินแดนใช้คำนี้แล้วกัน มันจะมีโอกาสมากขึ้นไหม
ครับ
เมื่อสมมุติว่าเคิร์ดในซีเรียได้รับสิทธินั้นเหมือนที่เกิดขึ้นในอิรัก มันจะไป เสริมสร้างความห้าวหาญให้กับกลุ่มเคิร์ดแบ่งแยกดินแดนในตุรกีด้วยไหมฮะ
เอ่อคือปัญหาก็คือว่าความเชื่อมความเชื่อมโยงระหว่าง กลุ่มที่เคลื่อนไหวที่ติดอาวุธกับการก่อการร้ายในประเทศตุรกีถ้ามองในมุมตุรกีนะครับปัญหามันอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ ก็คือ แล้วเขามีปัญหากับการแบ่งแยกดินแดนด้วยไหมฮะเขาเรียกว่าการอยากจะได้พื้นที่พิเศษของตัวเอง ถ้าถ้าตัดกลุ่มอย่าง พี เค เค ไปเนี่ย ชาวเคิร์ดโดยปกติที่เป็นองค์ประกอบเป็นประชากรในตุรกีเขาอยากได้ไหมฮะ พื้นที่ของตัวเอง
เออก็เป็นเรื่องปกติครับเขาก็อยากได้ครับเขาต้องการที่จะรักษาอัตลักษณ์ของเขาต้องการเอ่อต้องการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรของเขาเองแต่ก็อันนี้ก็ต้องดูตามสภาพความเป็นจริงของแต่ละประเทศนะครับ
ครับ
ก็เหมือนถ้าของตุรกีเนี่ยคือชาวเคิร์ดเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผู้บริหารทรัพยากร เอ่อของ ของพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นแต่ว่า คือในตุรกีเองเนี่ยก็มีส่วนในการบริหารประเทศตุรกีอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับในส่วนของเศรษฐกิจก็มีส่วนร่วมอยู่เยอะอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับแสแสดงว่าถ้าถ้าเทียบน้ำหนักแล้วเนี่ย ที่มีปัญหาจริงๆเลยก็น่าจะเป็นนี่แหละก็กลุ่มติดอาวุธอีกนี่แหละย้อนกลับมาตรงนี้
อืมครับผม
ครับครับทีนี้กลุ่มนี้เนี่ยอเมริกาหนุนหลังมีคนมองว่าอเมริกาต้องการเลี้ยง พี เค เค ไว้เนี่ยแหละเพื่อเอาไว้ปั่นป่วนสร้างสถานการณ์ทำให้ตุรกีไม่มีสมาธิ คอยจิกกัดไปเรื่อยๆหลังจากนี้จะยังเป็นเช่นนั้นอยู่ไหมฮะ
ก็ในแง่หนึ่งเนี่ยก็อเมริกาก็เป็นพันธมิตรของตุรกีนะครับในความหมายที่ตุรกีเป็นสมาชิกนาโต้
ครับ
นะครับก็แต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือว่ามันก็มีเรื่องของผลประโยชน์ของสหรัฐในตะวันออกกลางนะครับที่เกี่ยวข้องกับ บริเวณพื้นที่ใน แถบซีเรียอิรักแล้วก็ตุรกีแถวนั้นนะครับซึ่ง ตรงเนี้ย มันอยู่ ตุรกีมองว่าเป็นเรื่องของการ ยังไงครับการที่จะต้องแบบ มีการ พูดคุยกัน บนบนบนโต๊ะ ไปพร้อมๆกับ การอะไรครับการการปฏิบัติ ในภาคสนามไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าถ้ามาในมุมของผู้อพยพบ้างล่ะครับอาจารย์ ก่อนหน้านี้ซีเรียขอไปตุรกีเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดของผู้อพยพชาวตุรกีเลยตอนนี้เราเริ่มเห็นมีถนนหนทางเนี่ยเต็มไปด้วยรถที่มุ่งตรงกลับบ้าน ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้พลัดถิ่นภายในซีเรียก่อนทีนี้คนที่อยู่ในตุรกีแบบนี้ครับหลังจากนี้ภาระในการดูแลผู้ลี้ภัยจะลดลงไหมฮะ
เออแน่นอนครับอันนี้คือ อย่างน้อยก็คือว่าถ้าตุรกีเนี่ยถ้าซีเรียเนี่ยประสบความสำเร็จ เอ่อซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นก็ดูเหมือนกับจะประสบความสำเร็จนะครับคือคนซีเรียในตุรกีก็ดีใจค่อนข้างมากแล้วก็พากันแห่เดินทางกลับ นะครับ
ครับ อาจจะลดจำนวนไปได้พอสมควร
อ่าใช่ครับเพราะว่าเท่าที่ทราบคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ผู้อพยพที่อยู่ในตุรกีน่ะเป็นชาวอาเลปโป
อืมครับ
นะครับซึ่งในตุรกีมีผู้อพยพอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าล้านคนนะครับ
ก็ ครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้า ล้านก็น่าจะอยากจะเดินทางกลับบ้านกัน
ครับครับ
ครับ แต่ว่าตุรกี ก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคก็คงไม่ใช่ว่า อ่ะปล่อยกลับบ้านแล้วก็ฉันหมดภาระของฉันแล้วตุรกีก็น่าจะยังเป็น ผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือ ผู้ลี้ภัยผู้พลัดถิ่นเหล่านี้ต่อไปใช่ไหมฮะ
เอ่อคือ คือเอ่อตุรกีคงอยากจะให้เอ่อประเทศซีเรียเป็นประเทศที่สงบ แล้วก็มีความมั่นคงและก็เป็นที่ยอมรับในระดับเอ่อนานาชาตินะครับ เอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตุรกีด้วยนะครับ
ครับแสดงว่าการการ ทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าซีเรียจะเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็ตุรกีก็คงจะเลือกดำเนินการช่วยเหลือต่อไปหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละการดูแลพี่น้องผู้อพยพแม้ว่าเขาจะได้กลับบ้านไปแล้ว
ครับก็คือว่าถ้าจะพูดกันจริงๆคือความเอ่อความ ความมั่นคงของชายแดนทางตะวันออกของตุรกีเนี่ยมันเริ่มต้นที่ดามัสกัส
ครับ มัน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 ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันแต่มันเข้าไปลึก เป็นสิบเป็นร้อยกิโลเมตร
ก็คือในแง่ของการเป็นศูนย์กลางทางด้านการเมืองและก็การปกครองของดามัสกัสเนี่ย
ครับ
เอ่อและก็ความยาวนานในเรื่องของเอ่อประวัติศาสตร์ที่มีภูมิหลัง เอ่อที่เอ่อเป็นตัวที่ เอ่อสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรมของดามัสกัสในพื้นที่เนี่ย เอ่อดามัสกัสเนี่ยจะมีอิทธิพลมากเอ่อถ้าหากว่า มีความมั่นคง นะครับ เอ่อในพื้นที่นะครับแล้วก็ เอ่อการที่ดามัสกัสมีความมั่นคงแล้วก็มีเอ่อความปลอดภัยเนี่ย จะทำให้ประเทศตุรกีเองได้รับประโยชน์ครับ
ครับ นี่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนายกรัฐมนตรีรักษาการณปัจจุบันนี้ของซีเรียเนี่ยก็ว่ากันว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มพาราดอนภาพพาราดอนภาพมุสลิมหรือว่ากลุ่มอิควานซึ่งตุรกีก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นพันธมิตรกับบรรดานักการเมืองนักเคลื่อนไหวหรือผู้นำที่เป็นสายอิควานกันแต่บรรดาผู้นำชาติอาหรับทั้งหลายดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบทีนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ตุรกีกับเหล่าผู้นำชาติอาหรับเนี่ยจะมาคอมเมนต์กันเพราะว่าสนับสนุนคน คนนี้หรือเปล่าฮะ
เอ่อที่จริงแล้วคือตรงนี้เอ่อตุรกีเนี่ยไม่ได้ มองในความเป็นอิควานหรือว่าไม่ใช่อิควานนะครับ
ครับ
เอ่อคืออาจจะเป็นเรื่องอุดมการณ์บางอย่างเนี่ย อาจจะมี อาจจะมีแตกต่างกันได้ในในในเรื่องของในเรื่องของอุดมการณ์หรืออาจจะเหมือนกันก็เป็นอีกเรื่องที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องความมั่นคงของ ของของประเทศตุรกีและประเทศซีเรียนะครับ ในความเข้าใจของตุรกีเนี่ยอุดมการณ์ทางการเมืองมีความแตกต่างกันได้แต่ว่าเอ่อมันเหมือนกับว่าเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของความมั่นคงและก็สันติภาพในพื้นที่ จะเป็นเรื่องหลัก มากกว่าครับ มิเช่นนั้นเนี่ยตุรกีก็คงไม่ไปกลับไปเจริญความสัมพันธ์กับอียิปต์ นะครับ รัฐบาลซีซีตอนเนี้ย ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตุรกี นะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่มีปัญหาในเรื่องของของของเอ่อการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในอียิปต์ใช่ไหมครับ ก็เอ่อก็มีปัญหาอยู่พักหนึ่งกับตุรกีนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ตอนนี้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่ทราบว่าทางตุรกีก็มีการส่งนักโทษที่อียิปต์เอ่ออยากจะได้กลับ คนที่เหมือนถูกข้อกล่าวหาอะไรแบบนี้ให้กลับไปขึ้นศาลที่อียิปต์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปเช็คดูนะครับว่ามีหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ
แสดงว่าอาจารย์มองว่าตุรกีก็เล่นบทบาทแบบค่อนข้างจะเป็น realism เป็นสัจจนิยมเหมือนกันก็คือเน้นเน้นประโยชน์ที่จับต้องได้เป็นความมั่นคงเป็นสันติภาพในภูมิภาคโดยรวมไม่ได้ไม่ได้เอียงให้น้ำหนักกับ กับเรื่องหนึ่งเรื่องใดอุดมการณ์ทางการเมืองความเชื่อทางศาสนาหรืออะไรเหล่านี้มากเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเอ่อ คืออันนี้ชัดมากครับตุรกีก็คือทำเพื่อผลประโยชน์ของของคนในชาตินะครับแล้วก็ผลประโยชน์ของคนในชาติตุรกีก็ จะเกิดขึ้นได้เมื่อสันติภาพเกิดขึ้นในรอบๆประเทศนะครับเพราะว่ามันหลายๆอย่างมันกระทบโดยตรงกับประเทศตุรกีนะครับการที่ประเทศจะมีสันติภาพได้ก็คือเพื่อนบ้านจะต้องมีสันติภาพด้วยนะครับเราจะ ในความมุมมองของตุรกีเราจะเห็นได้ว่า ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ไม่มีสันติภาพเนี่ย มันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับ สำหรับประเทศของเขาเองเขาคิดอย่างนั้น
ครับครับก็เป็นเป็นแนวทางการเดินเกมทั้งทางการเมืองแล้วก็การระหว่างประเทศของตุรกีเป็นเป็นแบบนี้มาโดยตลอดในสมัยการนำของเอร์โดอานเลยใช่ไหมฮะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องของเรื่องของ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเอ่อตั้งแต่ เป็นรัฐบาลเอร์โดอันมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะมีขึ้นลงอาจจะมี ขัดแย้งมีมีประเด็นอะไรแบบนี้ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับครับแสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าถ้าอาจารย์บอกว่าเขาเน้นผลประโยชน์ของคนในชาติเป็นหลักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คือมองปัญหาระหว่างประเทศเราคงไม่ได้ใช้ตัวแปรในสมการแค่หนึ่งหรือสองตัวมันอาจจะต้องมองในหลายๆมุมนะฮะ
ครับครับใช่ใช่ครับใช่ครับแน่นอนครับ
ครับ ครับผมครับถ้ามีโอกาสคงได้พูดคุยกันใหม่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์